กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ วันนี้ yasothara มาลงพื้นที่ในการ เขียนงานวิชาการนะคะเพื่อที่จะ ตีพิมพ์ที่วารสารนะคะ คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ วันนี้นะคะได้ลงมาในพื้นที่ด้านหลังนะด้านหน้านะคะของภูเขาพนมรุ้ง ซึ่งถือว่าเขตนี้ทั้งหมดนะเป็นเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ จังหวัดบุรีรัมย์สิ่งที่ทุกท่านได้มองเห็นนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมทางความเชื่อนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นไก่ป่าไก่โต้งนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นม้า ไม่ว่าแต่จะเป็นช้าง สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นนวัตกรรมทางความเชื่อที่เกิดจากความศรัทธาความเชื่อที่มีต่อเจ้าพ่อปราสาททอง ด้านหลังของ yasothara นี้นะคะ จะเห็นพัฒนาการนะคะ เจ้าพ่อปราสาททองนะคะ มีอดีตมาก็คือเวลาผู้คนขึ้นมาข้างบนนี้จะเห็นเทพารักษ์สถิตอยู่ในต้นโพแห่งนี้ อันนี้จะเป็นศาลเก่าของท่านนะคะ จะเป็นศาลเก่าของท่าน แล้วทีนี้เกิดการพัฒนาการมามีผู้คนเข้ามาศรัทธาเลื่อมใสมากขึ้น ก็เลยได้สร้างศาลเนี่ยขึ้นมานะคะ เมื่อสร้างศาลนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ รูปเคารพภายในองค์เจ้าพ่อเนี่ยจะเป็นรูปเคารพนะคะ บุรุษชายนะคะ แต่งกายแบบโบราณสมัยอยุธยานะคะ สวมด้วยโจงกระเบนเสื้อคอตั้งนะคะ แล้วก็เสื้อราชปะแตนนั่นเองนะคะ แล้วก็ถือคทานะคะ แสดงถึง คนที่เป็น ยุคโบราณที่เป็นผู้นำชุมชนนะคะ พอมีอำนาจบ้างอะไรเป็นเจ้าบ้านอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีรูปเคารพมากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราได้มองเห็นนั้นนี่ก็คือเป็นเสานะคะ เราเรียกว่า เสา กาลปนะนะคะ ปักเขตกาลปนะแบบโบราณ ซึ่งมีอยู่ประมาณ1เสาอยู่ที่นี่ด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะเห็นว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ก็คือตัวปราสาทองค์ใหญ่ที่สร้างแบบลักษณะเป็นเหมือนลักษณะปราสาทนะคะ เพื่อที่จะประทับองค์เจ้าพ่อปราสาททองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ อาจารย์สนใจมากเลยนี่ก็คือตัวใบสีนวัตกรรมตัวใบสีนะคะ ซึ่งถือว่าผู้คนที่จะต้องมาแก้บนเนี่ยนะคะ จะต้องมีขัน มีธูปเทียนพวงมาลัยในการมาอธิษฐานขอพร เมื่อสำเร็จผลแล้วก็จะมีช้างม้าไก่โต้งนะคะ ต่างๆเนี่ยมาสักการะบูชาที่นี่ สิ่งที่ได้มองเห็นนี่ก็คือใบสีขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีใบสี ขนาดเล็กแบบโบราณ ซึ่งถือว่าเป็นใบสีเก่าแก่ เป็นใบสีโบราณนะคะ แล้วก็เป็นใบสีแบบดั้งเดิมด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะก็เลยได้มาลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะสำรวจแล้วก็เห็นแต่สิ่งที่เราได้มองเห็นนั้นก็คือชุมชนได้มีส่วนร่วมได้นำดอกไม้นะคะ จากการปลูกนะคะ มาบริการนะคะ แล้วก็เงินที่เข้านี้นะคะ จะเป็นเงินที่ชุมชนสามารถจัดการในการสร้างองค์ปราสาท และที่ มีไปกว่านั้นก็คือมีการออกเหรียญเจ้าพ่อปราสาททองด้วยนะคะซึ่งเราไม่เคยได้เห็นว่าเว้นแต่ว่าเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองใหญ่ๆแล้วก็คนจีนมีเงินถุงเงินถังที่สามารถสร้างเหรียญเจ้าพ่อหลักเมืองให้คนได้สักการะบูชาได้แต่นี่ถือว่าเป็นศาลหนึ่งที่อยู่ในบริบทเดียวกันของพนมรุ้งก็ยังมีการออกเหรียญเพื่อให้คนได้ไปกราบไหว้สักการะบูชาจากการสัมภาษณ์นะคะของ yasothara เนี่ยนะคะกลุ่มประชาชนที่มาจากทางไกลเขาบอกว่าเขามาบนและเขาได้และเขาก็มาศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็มาร่วมกันบริจาคตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งนะคะในการรังสรรค์เป็นงานวิชาการก็น่าจะเผยแผ่ให้ทุกคนได้มองเห็นว่า ศาลเนี่ยมีความสัมพันธ์กับระบบธรรมชาติมีความสัมพันธ์ระบบ ในรูปแบบคนกับคนคนกับธรรมชาติและก็คนกับสิ่งเหนือธรรมชาติได้อย่างไม่สามารถที่จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ในยุคนี้นั่นเองกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ